ข่าวด่วนครับทุกคน ส่งกำลังใจไปให้พี่แองจี้ ช่างแต่งหน้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังเจอคอมเมนต์แรงอยากให้อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนช่างแต่งหน้านะครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับนักข่าวหลายสำนักเนี่ยเข้าไปถามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเกี่ยวกับประเด็นที่มีชาวเน็ตนะครับเอารูปของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์ในแอปพลิเคชัน TikTok ครับเรียกได้ว่านะครับ คือ ขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่ารูปที่คนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันน่ะ เป็นรูปที่ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายเพื่อประสงค์ดี ถ่ายก็ไปถ่ายเอาวินาทีที่ไฟสาดขึ้นหน้าน้องแล้วก็มันทำให้เห็นคอนแทคเลนส์ แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงช่างแต่งหน้า นะครับอันนี้เมื่อวานนี้ขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยที่ปกป้องพี่แองจี้นะครับน้องปกป้องพี่แองจี้น้องตัดบทพูดถึงเรื่องอื่นไปเลยบอกว่าไม่อยากให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งคือเด็ดขาดมากน้อง ตัดบทไปเลยอะชื่นชมอุ๋งอิ๋งมีสปิริตมีสติมีไหวพริบมากๆน้องรู้จักแยกแยะนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับในส่วนของพี่แองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์อุ้มอิ่มมองว่า เป็นคนไม่ประสงค์ดีแน่นอนแล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นอยู่นะว่าฝีมือพี่แองจี้เนี่ยพัฒนาขึ้นทุกวันแล้วก็ต้องขอปกป้องตรงนี้เลยว่าพี่แองจี้เป็นคนที่แต่งหน้าทำผมคนเดียวต้องบอกแบบนี้เลยอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับช่างอื่นที่ ผมหนึ่งแต่งหน้าหนึ่งแบบนี้อย่าไปเอาไปเปรียบเทียบคนละ คือพี่แองจี้ต้องบอกว่าพี่แองจี้เนี่ยเป็นคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปได้ตลอดเวลา และเป็นช่างแต่งหน้าพร้อมใช้ต้องบอกแบบนี้เลยแล้วส่วนของคนที่ทำผมด้วยแต่งหน้าด้วยหรือว่าช่างอื่นของศิลปินท่านอื่นเนี่ย อันนั้นคือเขาไม่ได้มาไปกับกับศิลปินตลอดเวลานะครับเขาจะจ้างมาเป็นอีเวนต์เป็นครั้งคราวแบบนั้นนะครับส่วนพี่แองจี้เนี่ยพร้อมใช้และอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเนรมิตลุคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมา สวยทุกวันนะครับในเลเวลที่อุ้มอิ่มบอกก็คือเลเวลของคนที่เข้ามาแต่งหน้าทำผม อันนั้นคือเขาไม่สามารถไปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ตลอดเวลาส่วนพี่แองจี้อีกเลเวลหนึ่งคือเลเวลที่สามารถเดินทางไปกับน้องได้ทุกที่และพร้อมใช้และพร้อมที่จะแต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งได้ตลอดเวลานี่คือพี่แองจี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ไปคอมเมนต์แรงๆ ไม่ใช่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องจริงๆแน่นอน น่าจะเป็นคนที่ไม่ประสงค์ดีมากกว่านะทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่ามีเยอะแต่ใน YouTube ไม่ค่อยมีใน Facebook ไม่ค่อยกล้าจะไปกล้าแต่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับอย่างที่ทุกพวกเราได้เห็นกันอยู่ว่าจะมีช่องหนึ่งช่องใดช่องหนึ่งที่เอาคลิปวิดีโอน้องเป็นคลิปที่ไม่ดีอะไปเผยแพร่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนาะนักข่าวก็คือไปถามแบบนั้นน่ะเราก็ นะเราก็แอบหวั่นๆเหมือนกันว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะตอบว่ายังไงบ้างแล้วน้องคือตอบดีมากครับทุกคนอุ๋งอิ๋งตอบดีมากอุ๋งอิ๋งตัดบท นี่คือของแท้ของจริง มีไหวพริบ นะครับแล้วก็น้องสามารถตัดบทได้โดยที่พี่ๆนักข่าวไม่ได้ต้องถามไม่ต้องหนูถามหนูต่อนะหนูตอบแล้วอะไรแบบนี้ครับทุกคนคือน้องมีไหวพริบปฏิภาณตอบคำถามตอบนักข่าวได้ดีมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอชื่นชมพี่แองจี้นะครับทุกวันนี้พี่แองจี้ทำดีมากๆแล้วแต่งหน้าทำผมให้น้องได้ดีมากๆแล้วอยากจะถามกลับเหมือนกันว่าคนที่ ไปคอมเมนต์ว่าเขาเนี่ยสามารถทำแบบเขาได้ไหมสามารถเดินทางไปกับอุ๋งอิ๋งได้ทุกที่ไหมสามารถแต่งหน้าทำผมได้ ในเวลาเดียวกันไหม นะครับแล้วเราถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่แองจี้เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์เกี่ยวกับการแต่งหน้าไหมเป็นคนมีพรสวรรค์นะครับเป็นคนมีรสนิยมในการแต่งหน้าด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้แล้วก็ถามว่า ต้องพัฒนาต่ออีกไหมอุ้มอิ้มว่าพี่แองจี้เนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันนะครับอย่างลุคล่าสุดที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเห็นน้องในวันที่ไปนวนครคือสวยมากนะครับอย่างที่อุ้มอิ้มพูดในคลิปไปคือสวยจริงๆแบบนางฟ้ามาจุติอันไหนคือไม่สวยคือสิ่งที่คนเอาไปวิพากษ์วิจารณ์คือมันจะมีอยู่ภาพภาพหนึ่งอ่าทุกคนอย่างคิดทิศตามนะครับร้อยภาพมันจะมีอยู่ภาพภาพหนึ่งที่ไม่ดีแต่คนที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยเอาภาพภาพนั้นเนี่ยไปลงในแอปพลิเคชันนั้นคิดแค่นี้พอง่ายๆนะครับ แล้วนักข่าวก็เลยไปถามอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งน้องก็เลยตัดบทไปเลยว่าไม่อยากให้พูดถึงเรื่องเปลี่ยนช่างแต่งหน้า นะครับอันนี้ก็คือคำพูดของน้องที่น้องได้พูด กับพี่ๆสื่อกับพี่ๆนักข่าวนะครับ นะเอาจริงๆแล้วว่าในเรื่องของของ ของการทำงานในแต่ละวันเนาะเขาเดินทางทุกวันเขาทำงานทุกวันแบบนี้ครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะมีสิทธิ์อยู่แล้วแหละที่คนจะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเกี่ยวกับในเรื่องของลุคในแต่ละวันในเรื่องของน้องทำอะไรในแต่ละวันนะครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งมีงานทุกวันแล้วก็มี มีแพลตในทุกๆแพลตฟอร์มที่สนใจน้องเพราะฉะนั้นแล้วการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เนาะจะมีแค่หนึ่งช่องทางแค่นั้นแหละครับที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อย่างที่มิ่มข่าวกระแสพูดว่าร้อยรูปคนไม่ประสงค์ดีก็จะคัดออกไปแค่หนึ่งรูปที่ไม่ดีนะครับนะก็ นั่นแหละครับทุกคนรูปดีๆไม่เอาไปลงไงรูปหน้าตรงสวยๆรูปอะไรสวยๆไม่เอาไปลงแต่จะเอาไปลงในใน ในเรื่องที่แบบ ไม่ดีอ่ะในเรื่องที่แบบว่าเป็นเป็นสร้างความเสียหายให้กับศิลปินสร้างความเสียหายให้กับคนในครอบครัวเขาอ่ะสร้างความเสียหายให้กับช่างแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เนาะไปให้พี่แองจี้พี่แองจี้น่ารักมากนะครับ พี่แองจี้น่ารักมากแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นคนที่พูดน้อยมากนะครับพูดน้อยแล้วก็อุ๋งอิงก็จะชอบแกล้งชอบแกล้งพี่แองจี้ นะครับเนาะเราก็ส่งกำลังใจครับแล้วก็พี่แองจี้ทำดีที่สุดแล้วในแต่ละวันนะครับในเรื่องของการทำผมแต่งหน้านะครับทุกคนคือ ถ้ามีฟรีแลนซ์มา ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเรามองว่าพี่แองจี้เนี่ยยืนอยู่บนพื้นฐานของคำว่า โอเคแล้วที่ทำงานในแต่ละวันโอเคมากๆแล้วในการแต่งหน้าทำผมในการเนรมิตน้องแล้วก็ไม่มีวันว่างเลยนะแล้วพี่แองจี้ก็ต้องทำการบ้านทุกวันเลยนะว่าวันนี้จะทำทรงไหนให้แหวกแนวจะทำยังไงให้วันนี้หน้าตาของอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหวกแนวไปจากเมื่อวานนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะทุกคนส่วนอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับช่างฟรีแลนซ์เพราะว่าเขานานๆทีมาเขาก็จะแบบเตรียมนู่นเตรียมนี่มาถูกไหมฮะแต่พี่แองจี้เนี่ยคืออยู่กับอุ๋งอิ๋งทุกวันคืออยู่กับหน้าอุ๋งอิ๋งทุกวันนะครับแล้วน้องก็พูดชัดแล้วว่าไม่อยากให้พูดในเรื่องของการเปลี่ยนช่างแต่งหน้า นั่นเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็ตอบได้ดีครับน้องมีสปิริตในการตอบนักข่าวดีมาก มีไหวพริบมีกึ๋นในการตอบคำถามไม่ ไม่คิดนานนะครับ คิดยังไงพูดแบบนั้นเลยแล้วก็สิ่งที่น้องพูดคือความจริงทั้งหมดนะครับ นะเอาจำคำนี้มิ่มไว้นะครับว่าคนไม่ประสงค์ดีอ่ะสำหรับพี่แองจี้เนาะ ร้อยรูปเขาจะคัดไปแค่หนึ่งรูปเท่านั้นแล้วก็สู่สายตาประชาชนกล้องประมาณร้อยตัวที่ถ่ายอุ๋งอิ๋งในแต่ละวันน่ะก็จะมีอยู่รูปหนึ่งนั่นแหละที่ไม่ดีออกมาคนที่จ้องจะทำลายก็เอาไปทำลายนะครับก็ เท่านี้เลยที่อิมคิดเห็นแบบนั้นนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้พี่แองจี้ด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้อีกเช่นเคยแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ